ผ้านี้นะคะเป็นผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติเช่นเดียวกันจากตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะรันยวนสดัดนะคะเป็นภาษาเขมรค่ะสดัดแปลว่าอะไรคะเจ้าเนาะผืนนี้ย้อมสีธรรมชาติสวยมากๆเลยแล้วก็ยกดอกจากตำบลสวายก็คือลายลูกแก้วนะคะชมกันใกล้ๆเลย นะคะนี่ค่ะ นี่คือสีจริงเลยค่ะนี่คือสีจริงค้างไว้นะนี่คือสีจริง นี่คือสีจริงนะคะสีจริง สีจริงที่แพทโพสต์ยืนอยู่นี่คือสีจริงพยายามหาสีจริงให้ค่ะ นี่คือสีจริงนะคะนี่ก็สีจริง นะคะสวยมากเลยผืนนี้นานๆที่จะเห็นรันยวนสดัดนะคะซึ่งงดงามอลังการจริงๆนะคะทอเก่งมากๆเลยนะคะลายนี้นะคะหาสีจริงสีนี้ให้ไกลๆหน่อย ค่ะมาดูใกล้อีกใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเจือยด้านใน นะคะ ดูเจือยผืนนี้นะคะมี2ผืนเนาะไหมคะเนาะ มี2ผืนไม่ต้องแย่งกันนะคะใครช้า ก็ผืน2ใครเร็วก็ผืนที่1นะคะ สำหรับผืนนี้ 3,750 บาทขนาด1x 2 เมตรย้อมสีธรรมชาติจากตำบลสวายทอ6ตะกอตำบลสวายจะยกดอก6ตะกอนะคะ สวยมากๆเลยนี่คือสีจริงที่น้องแพทโพสต์อยู่นะ 0812571709 ค่ะ 0812571709 นะคะนี่เลยนะคะ เห็นใกล้ๆเลย นี่คือ2ผืนนะคะจับเนี่ยคือยังไม่ตัดนะคะถ้าอยากได้เป็น เบอร์นี้จะเป็นเบอร์4แต่ว่ามี2ผืนนะคะติดต่อมาได้ค่ะสาย1สาย2ได้เลยค่ะ 0812571709 นะคะไม่ต้องห่วงว่าไม่ใช่ไหมแท้ไหมแท้สุรินทร์แน่นอนไม่งั้นไกด์แพทไม่โพสต์นะคะจากร้านค้าส่งในเมืองสุรินทร์ที่นะคะนำมาบอกว่ายินดีโปรโมทเลยจ้าเพราะว่าอยากให้คนที่อยู่กรุงเทพหรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสได้มาเรือนสุรินทร์ได้ใส่ถึงบ้านส่งโดยไกด์แพท 0812571709 เลยจ้าทักมานะคะ ผืนนี้เบอร์4นี่มี2ผืนค่ะติดต่อมาด่วนจ้า